สวัสดีครับผมโอมจากริมเลย์ซุปเปอร์ไบค์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ลายหมาป่าคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด มีอะไรบ้างมาดูกันครับผม มาพามาดูกันว่ารถมีอะไรบ้างนะ เบื้องต้นนี่ให้ดูหน้ารถก่อนโอ้หน้ารถนี่ก็ ว่าง่ายคันนี้ Carbon เต็มลำ นี่ชิล Carbon เห็นปะมีน็อตยึดด้วยน็อตยึดสีไทเท อุดกระจกปิรันย่านะครับ คาดลายหกห้าศูนย์หมาป่า ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย Carbon แทบทั้งลำนะนี่กัน บังโคลนหน้าก็เป็น Carbon นะครับ แล้วก็มีตัว กันหม้อน้ำด้านในครับ แล้วก็มีมี ไฟเลี้ยวนะ ถัดมาด้านบนนี่ก็จะมีปั๊มเบรก ปั๊มเบรกนี่สามารถพับได้ด้วย พับได้แล้วก็ปรับระดับตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็คือถ้าใครชอบสั้นก็ปรับได้ ชอบสูงหน่อยก็ปรับเบอร์ไกลๆ มันก็จะทำให้เข้ากับสรีระระหว่างขับขี่นะ แล้วก็มีกันสะบัด Hyperpro กันสะบัดตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะ บิดปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้น่าจะสามสิบสองระดับนั่นแหละ เอาว่าถ้าซื้อใหม่ก็หลายบาทนะครับกุญแจสองดอกครบๆนะครับ ก้านคลัตช์ก็เหมือนกัน ทำมาดูก้านคลัตช์ ก้านคลัตช์นี่ก็ ปรับระดับได้นะ นี่พับได้ด้วย ถามว่าทำไมต้องทำให้พับได้ก็คือสมมุติเรารถเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะพับหลบขึ้นมาแล้วมันจะไม่หักนะ อันนี้คือข้อดีของเขา แล้วก็สามารถปรับระดับสูงต่ำของตัวเห็นไหม ยิ่งปรับระดับมันก็สูงต่ำ ตามที่เราปรับได้นะครับ ไม่ต้องไปตั้งสายเบรก ไม่ต้องไปตั้งสายคลัตช์ให้เมื่อยนะ โหถัดมานี่ ให้ดูให้ดู ถัดมากลางลำรถก็จะมีตัว กันถังนะ เป็นคาร์บอน ต้องบอกเลยว่าคันนี้แต่งคาร์บอนมาแทบทั้งลำนะครับ แถมตรงกลางเครื่องนี่ก็ เห็นไหมเป็นคาร์บอน ครอบเฟรมคาร์บอนนะ รถคันนี้ไม่มีล้น รถคันนี้ไม่มีชนไม่มีล้มนะครับ ไม่เคยอุบัติเหตุนะครับผม ถ้าพบว่า เคยอุบัติเหตุมา ผมการันตีนะครับ ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเงินที่คุณซื้อไปนะครับ มา นี่ ตรงกลางแท้งไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ท่อเนี่ยเป็น slip-on ไทเท ไทเทออสตินเรซซิ่งนะ และก็กลับมาที่ part คาร์บอนเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม swing arm swing arm เนี่ยครอบ swing arm ก็จะเป็นคาร์บอน Motif นะ มีทั้งครอบ swing arm แล้วก็บังโคลนหลังก็เป็นคาร์บอนด้วยเห็นไหม โอเค มาดูยางหลังยางหลังเนี่ยเป็นยาง Metzeler เบอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เป็นยางปีสิบแปดนะครับ เหลือๆล้นๆ ใช้ยาวๆนะครับ เหนียวแน่นหนึบแน่นอน แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่ง ไฟเลี้ยวแต่ง ไฟเลี้ยวแต่งแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัว ไฟเบรกในตัวนะครับ นี่เห็นไหมกลับมาที่ part คาร์บอน ก็ยังมีบังโคลนหลังนะ ต่อด้วยเป็นตัวบังโซ่ก็ยังเป็นคาร์บอนเหมือนเดิมนะครับ ครอบเฟรมคาร์บอน ว่าไงคันนี้เนี่ยจัดทรงแบบคาร์บอนมาแทบจะทั้งคันน่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์ เลขไมล์เดิมนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ ติดรถอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับผม เป็นไง อ่ะ เดี๋ยว พามาฟังเสียงท่อ โอเค จบไปเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ ใครหาอยู่นะครับผม คันนี้ออกรถอยู่ เท่าไหร่วะเนี่ย ลืมละ นี่เป็นโฉม แอล อี ดี นะ